สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกเข็มสีแดงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกเข็มสีแดงของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นทรงพุ่มขึ้นมา แล้วก็มีกลีบบานด้านข้างค่ะ ส่วนด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู ค่ะ เป็นเบอร์สอง เราก็จะใช้เป็นสีแดงนะคะ เป็นขอบทองค่ะ เราก็จะตัดออกมาสี่เส้นความยาวก็อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เตรียมกรรไกรนะคะ และเหรียญค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเลย เพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็ทำการรวบริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีขอบทองนะคะ เดี๋ยวเราจะหันด้านที่ไม่มีสีนี่ค่ะ แล้วเราก็จะพับลงมา สิบ เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำฐานสีกันนะคะ โดยหยิบออกมาสองเส้นก่อน แล้วก็ให้ด้านที่สั้นของริบบิ้นอยู่ด้านหน้านี้ ใช้เส้นที่สองคือเส้นนี้ค่ะ คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือ นะคะ ต่อไปค่ะเส้นที่สามก็จะคล้องข้างล่างเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นแรกนะคะ นี่ค่ะ เราก็ลอดไปเลย จากนั้นก็กางริบบิ้นค่ะ ให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ค่ะ ทีนี้เราก็ดันริบบิ้นเข้าไป แล้วดึงให้กระชับนะคะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น คือตรงนี้นะคะ ให้ดูค่ะ ริบบิ้นจะเป็นคู่ๆแบบนี้นะคะ จะมีเส้นสั้นแล้วก็เส้นยาว เราจะใช้เส้นด้านหน้าซึ่งเป็นเส้นสั้นนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นด้านขวามือนี้ก็พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือนี้จะนำมาลอดที่ช่องนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้น ดึงให้กระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ ให้ดูนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนี้ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอดให้ครบทั้งสี่ด้านเลย พอทำครบทั้งสี่ด้านนะคะ ดึงให้กระชับ แล้วก็พลิกมาด้านนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้ จะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือค่ะ ดึงริบบิ้นมาด้านขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นให้ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้ปลายของเขาค่ะเสียบเข้ากับช่องตรงกลางคือตรงนี้นะคะ นับจากแนวของเขาเป็นช่องที่สองค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง ก็ใส่ลงมาเลย ทีนี้ก็ดึงไว้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องดึงสุดค่ะ ต่อไปใช้เส้นถัดไปมา ดึงมาทางขวามือโค้งปลาย แล้วก็เสียบในช่องถัดไปนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาค่อยๆดึงค่ะ อย่าดึงจนแรงเกินไปนะคะ เราต้องการให้ส่วนตรงกลางเขามีความเป็นแฉกค่ะ นะคะ ให้เป็นแฉกเล็กๆที่อยู่ข้างบนนะคะ ทีนี้พอสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดตรงริบบิ้นที่อยู่ด้านข้าง เห็นไหมคะ ที่เป็นเส้นที่สั้นๆเนี่ยค่ะ เราจะตัดทั้งสี่ด้านเลย แต่เวลาตัดนี้ให้เขามีความเหลื่อมออกมานิดนึงนะคะ อย่าตัดจนชิดค่ะ เพราะเวลาที่เดี๋ยวเราจะสอดริบบิ้นนะคะ จะได้เห็นช่องได้ง่ายดายค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ โค้งไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเสียบเข้ากับช่องด้านหลังนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่เราตัดเมื่อกี้นี้ ถ้าตัดสุดนี้จะเสียบเข้าไปยากค่ะ อย่างนี้เราจะเห็นว่าเสียบช่องข้างหลังได้แบบเห็นอย่างชัดเจนค่ะ เราก็จะได้กลีบบานในทรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมโค้งไปด้านหลัง ตรงนี้เขาปิดอยู่ก็เปิดเข้าออกนะคะ เราจะเห็นช่องนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาจัดกลีบแต่ละกลีบให้เท่าๆกันนะคะ พอกลีบสวยงามเท่ากันแล้วนะคะ เราก็หันมาด้านนี้ แล้วก็มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ถ้าเกิดว่าใครทำคล่องแล้วนะคะ ก็สามารถลดตัวของริบบิ้นลงได้ค่ะ นี่นะคะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ติดเทปใสนะคะ เพื่อไม่ให้กลีบของเขากระเด้งออกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ดอกเข็มสีแดงนะคะ สวยงามมากแล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ